สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะดาวก็จะพาท่านผู้ชมมาดูวิธีการขยายพันธุ์อโกนิมาอีกวิธีหนึ่งนะคะ ขอบอกว่าวิธีนี้เนี่ยสามารถที่จะเอาไปประดับเอาไว้ในบ้านได้เลยค่ะ แล้วก็ยังเป็นการขยายพันธุ์แบบง่ายๆด้วยนะคะ ก่อนอื่นเดี๋ยวเราจะมาหากิ่งสวยๆนะคะ ต้นสวยๆที่จะเอาไปทำการขยายก่อนค่ะ นี่แล้วดาวก็ได้ต้นนี้นะคะ เราจะเลือกต้นที่ไม่สูงจนเกินไปค่ะ เอาต้นที่เป็นต้นเตี้ยๆก็พอนะ เพราะว่าเราต้องดูให้เหมาะสมกับวัสดุ เอ้ยไม่ใช่สิภาชนะที่เราจะเอาไปทำการปลูกชำด้วยนะคะ อันนี้เลยค่ะ ก็ตัดให้ติดกับพื้นเลยค่ะ เอามีดคมๆหน่อยหน่อยนะคะ นี่ค่ะ เรียบร้อยได้มาแล้วนะคะหนึ่งกิ่งค่ะหลังจากที่เราตัดมาแล้วนะคะหนึ่งกิ่งแบบนี้ค่ะ เราก็จะมาตกแต่งให้ดูดีนะคะ ใบไหนที่มันไม่สวยนะคะ ใบล่างๆที่ว่าแก่แล้วเราก็เด็ดออกนะคะ และที่เราจะใช้ก็คือนี่เลยค่ะ โอเอซิสค่ะ ท่านผู้ชมไปเก็บมาเลยนะคะ และถ้าไปเจอที่ไหนเนี่ยตามงานที่เขาปักดอกไม้นะคะ หรือว่าถ้าไม่มีไม่กล้าไปเก็บก็ซื้อเอานะคะ ตามร้านที่เขาจัดดอกไม้ค่ะแล้วก็แก้ว แก้วอะไรก็ได้ที่เรามีนะคะ เราก็ใช้แก้วลูกนี้เลยค่ะ วันนี้ได้แก้วนี้มานะคะ หลังจากที่เราได้แก้วและโอเอซิสเรียบร้อยนะคะ เราก็จะใช้น้ำค่ะ เอาน้ำเนี่ยใส่แล้วก็เอาโอเอซิสที่เราได้มาเนี่ยแช่ลงไปในน้ำให้ชุ่มน้ำที่สุดนะคะ อันนี้เราก็แช่ไว้บ้างแล้วนะคะ เขาก็จะดูดน้ำเข้ามาข้างในแบบเนี้ย ก็สามารถที่จะเอากิ่งที่เราตัดมาเนี่ยจิ้มลงไปได้เลยค่ะ มันจะจิ้มได้ง่ายนะคะ แต่ถ้ามันจิ้มยากเนี่ยเราก็จะเจาะรูลงไปก่อนค่ะ เพื่อเป็นการนำนะคะ ตัดแต่งกิ่งให้ดีแล้วก็จิ้มลงไปให้ตรงๆค่ะ นี่ แบบนี้นะคะ เมื่อเรียบร้อยแบบนี้เราก็ใส่ลงไปในแก้วของเราเลยค่ะ นี่ ตกแต่งให้สวยงามแค่นี้เองค่ะ เราก็จะได้ต้นไม้สวยๆนะคะ เอาไว้ประดับบ้านกันแล้วค่ะ แล้วก็ดูดีด้วยนะคะ ไม่ต้องกลัวว่าจะหก หรือว่ามีดินหกเลอะเทอะในบ้านด้วยค่ะ เดี๋ยวเราจะเอาหินนะคะ มาใส่ไว้ให้มันสวยๆ ต้นจะได้ตรงๆนะคะ เดี๋ยวเราจะให้ดูต้นที่เราทำไว้แล้วนะคะ อันนี้เนี่ยค่ะ เป็นต้นที่เราทำไว้แล้วน่าจะประมาณเดือนหนึ่งแล้วล่ะ ต้นก็ยังสดใสสวยอยู่นะคะ แล้วก็น้ำที่เราใส่เนี่ยก็ไม่ต้องใส่ถึงกับแบบว่าขังอยู่ตลอดเวลานะคะ แค่ให้ว่าโอเอซิสเรามีความชุ่มก็พอค่ะ จะได้ไม่ต้องกลัวว่าจะมียุงมาไข่ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะดึงให้ดูกันค่ะ หลังจากที่ผ่านมาน่าจะประมาณเดือนหนึ่งแล้วค่ะ ต้นก็ยังสวยงามอยู่นะคะ ใบเนี่ยเพราะว่าอยู่ในร่มค่ะ เดี๋ยวเราจะแกะให้ดูนะ ว่าลากเข้ามาหรือยังนี่ลากมาแล้วนะคะ รากยาวแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะเอาต้นนี้แหละไปอนุบาลปลูกลงดินให้ดูกันนะคะว่าถ้ารากเขามาแล้วแบบนี้เนี่ยเราจะปลูกลงดินกันยังไงค่ะ เดี๋ยวตามไปดูกันตอนต่อไปเลยค่ะ หลังจากที่ เราแกะออกมาเป็นลักษณะนี้แล้วนะคะ ทีนี้เราก็จะเอา โอเอซิสนะคะ ออกให้ได้มากที่สุด ไม่ต้องเอาออกหมดหรอกค่ะ เพราะว่า รากของเขาก็จะทะลุทะลวงไปได้อยู่แล้วนะคะ แต่เราก็เอาออกไปให้ได้มากที่สุดเป็นพอค่ะ นี่น้ำแบบ เยิ้มๆเลยนะคะ นี่ แค่นี้เอง ไม่ต้องเอาออกหมด ออกแค่นี้ก็พอค่ะ เมื่อประมาณนี้เรียบร้อยนะคะ ดับก็จะใส่ลงไป การมีโอเอซิสนะคะ คือข้อดีก็คือมันจะรักษาความชื้นให้กับ กิ่งของ ต้นไม้ของเราด้วยค่ะ อันนี้เราก็เอามาลงดินต่อนะคะ หลังจากที่เราไปประดับบ้านหนึ่งเดือนแล้ว <laughs> ก็เอามาประดับ ลงดินต่อ หรือจริงๆเราก็ ยัง เอาไปประดับบ้านได้อยู่นะคะ เพราะว่า กิ่งเขายังเนี่ยสวยสดใสอยู่นะคะ นี่เห็นไหม แต่อันนี้ก็เปลี่ยนต้นใหม่ค่ะ เพื่อที่เราจะได้เอาลงดินนะ เพราะว่าถ้าเราเลี้ยงในน้ำเนี่ยมันไม่ค่อยมีสารอาหารอะไรนะคะ แต่ถ้าลงดินเราก็จะบำรุงเลี้ยงได้ง่ายกว่า เมื่อเรียบร้อยแบบนี้ก็รดน้ำเลยค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ อันนี้นะคะเราก็เอาหินใส่ด้วยจะได้สวยๆค่ะนี่แค่นี้เราก็เอาไปประดับบ้านได้แล้วนะคะ นอกจากจะประดับบ้านสวยงามเพิ่มออกซิเจนให้กับบ้านเราแล้วเนี่ย ก็ยังเป็นการขยายพันธุ์ให้กับต้นอโกนิมาด้วยค่ะ ท่านผู้ชมก็ลองเอาวิธีที่เราทำเนี่ยไปลองทำตามกันดูนะคะ จะได้มีต้นไม้สวยๆไว้ประดับบ้าน แล้วก็ยังเป็นการขยายพันธุ์ต้นไม้ของเราไม่ให้มันสูญไปด้วยนะคะ ก็ลองเอาวิธีที่เราบอกเนี่ยไปลองทำตามกันดูนะคะ สวัสดีค่ะ